DREAM MAKER และ NOB Production จัดเต็มความบันเทิงจอเงินเปิดตัวภาพยนตร์ ห้า เรื่อง Beyond the Scene Movie Line Up สองพันยี่สิบหก เตรียมเขย่าทุกอารมณ์ปีหน้า สตูดิโอสร้างภาพยนตร์ไฟแรง DREAM Maker Entertainment และบริษัทผู้ผลิต NOB Production โดยผู้บริหารคุณสมประสงค์เวชศิลป์และคุณน็อปสถานพงษ์ลิ้มวงทองได้จัดงานแถลงข่าวใหญ่ประจำปี Beyond the Scene Movie Line Up สองพันยี่สิบหก เพื่อเปิดโผภาพยนตร์ฟอร์มดี ห้า เรื่อง ที่เตรียมเข้าฉายและสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางสื่อมวลชนผู้แทนภาครัฐสมาคม และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง การเปิดตัวในครั้งนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทางแนวภาพยนตร์ครอบคลุมทุกรสชาติ ตั้งแต่สยองขวัญสุดระทึกไปจนถึงแอคชั่นสุดมันและดราม่าเรียกน้ำตา ภาพยนตร์ทั้ง ห้า เรื่องนี้ ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความทุ่มเทของสตูดิโอ DREAM Maker Entertainment และบริษัทผู้ผลิต NOB Production ที่พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ และพาผู้ชมไป Beyond the Scene อย่างแท้จริงค่ะ
น้อยนะครับ เรายัง ยังเลือกไม่ได้ครับ
เปิดให้ผู้ชมทางบ้านค่ะ
ใช่ใช่ครับ อาจจะเปิด
ปล่อยโหวตปล่อยโหวต
อาจจะเปิดโหวต
เปิดโหวตเปิดโหวต จ้าจ้า
ดูชม
เรื่องนี้เหรอคะสนุก คือตั้งแต่อ่านบทแล้วว่าบทมันน่าสนใจมากๆ แล้วก็การที่ได้แบบมาได้เล่นได้กลับมาเล่นหนังในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้รับอะไรเลยแล้วแบบว่า ตอนนี้ได้กลับมาอีกครั้งเราได้มามาร่วมงานใช่
กับพี่ใช่ไหม
ได้ได้กลับมาร่วมงานกับนักแสดงแบบพี่ป้องพี่เลพี่เต้น้องส้มน้องเมโกะคือทุกคนพี่บอยพิษณุด้วยคือแบบมันมันสนุกแล้วก็ท้าทายมากๆค่ะใช่
เปิดเรื่องมาดูเครียดดูแบบ ทุกอย่างมันกดดันมัน horror มันออก
อืม
หลายอย่างมากเลยค่ะหลายอารมณ์มากป้อง
อ่ะ คุณป้อง
ครับเพราะว่ามันเรื่องที่ลิงก์กับชีวิตทุกคนเพราะมันเกี่ยวกับพูดได้ในเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
อืม
ทุกคนแล้วก็เชื่อว่าดูเสร็จก็มีคำถามกลับไปแน่นอนว่ากับคู่ของเราเนี่ยว่าเราจะกล้าเล่นเหมือนในหนังหรือเปล่า
อืม ใช
มีคำถาม่แน่นอน พี่ที่ที่พี่เลบอกว่าเล่นแล้วมีหย่ากันหลายคู่แน่นอน
อ่า
ใช่เราเชื่อว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเออนี่อยู่นี่
ใครใครใครอ่า เล่นเล่นเกมที่เราเล่นกัน
อืม
ในในในบ้านหลังนั้นกับ กับเพื่อนที่รู้จักกันมานานอย่างเงี้ย คุณจะกล้าเล่นหรือเปล่า แล้วถ้าเล่นไปตามกฎกติกาเนี่ย
ว่ามันเป็น
มันจะเกิดอะไรขึ้น
บ้านได้ไม่ไม่ต้องปิดคิดว่า
มันเลยทำให้หนังเรื่องเนี้ย
ไม่รู้
มันแบบว่ามันโฟลว์แล้วมันไหลแล้วมันไหลลื่น
ก็เป็นคำถาม ไม่ต้อง
พี อาร์ ไม่รู้
ทุกคนฟังมาแล้วมันบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่เดียวคืนเดียว
เออ เนื้อเออว่ะ คือไม่เคย
แล้วมันจะ
มือถือกับแฟนเลย
มันจะมันจะพูดกันอย่างเดียวหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่อะ
นะผมว่ามันเป็นสิ่งที่โปรโมทได้ดีไม่ได้ทำให้เรื่องแบบ
มันมันแอบผสมแบบ
เสียความสนุก
ทั้งแอคชั่นทั้ง comedy ทั้งอะไรผสม
ถูกไหมเอาพูดถูก
แล้วแต่ที่
อยู่ในอยู่ใน
ไม่นี่ขออนุมัติแล้วพูดได้
ค่ะ
เวลาเราคบกันเนี่ย
อ่ะ
เราดูมือถือกันและกันไหม
อืม
แล้วพี่ให้ดูไหม
เฮ้ยเฮียเรา
คนนี้เนี่
คำถามอะไรนะนี่มันคำถามเท่านี้ครับ
ย
ไม่ยังโสด ไม่ขับ อ่ะจริงๆไหม
คำถามอ่ะ
บางคู่ก็คือให้ดูกันได้บางคู่ก็ไม่ให้ดูอะไรอย่างนี้อ่ะเป็นคำถามแล้วกัน
เออ อืม อ่า
แล้วของพี่อะล็อกไว้ตลอดป่ะ
สามสี่ชั้นอะไรของพี่เนี่ย เอาเงียบเลย
ร่วมกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะแค่ตาน้อยค่ะตาน้อยตาน้อยเชิญค่ะตาน้อย
เพราะว่าผมใช้
ครับว่าไง
การการรวมตัวพ่อตัวแม่ ไว้เยอะขนาดนี้มันยังไงบ้างครับ
ก็การที่มีตัวพ่อตัวแม่เยอะๆนี่นะครับ
ค่ะ
มันทำให้การกำกับง่ายขึ้น
ง่ายเลย
ก็ดูเสียแต่ละคน เอ่อ ง่ายมากแล้วกันนะใช้คำว่านี้เลยนะครับ เทคแทบจะน้อยมาก น้อยมากเลยเพียงแต่ว่า เขาเล่นเป็นตัวเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย continue ก็ยากนิดนึง เขาก็พูด take นี้อาจจะไม่เหมือนกับอีก take หนึ่งนะแต่ว่าก็ ถือว่าโอเคนะครับ
จริง ๆ ตอนที่ เราได้ character ตัวละครมาเราก็คิดกันอยู่ใช่ไหมว่าเอ๊ะใครจะเหมาะกับตัวตัวละครตัวไหน เราพยายามหากันครับ จนได้นักแสดงชุดนี้รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ ถือว่าอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้นักแสดงชุดนี้ก็คิดว่า มันจะไม่ใช่เรื่องอย่างที่พวกเราอยากได้ ใช่ครับ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ กับโปรเจกต์ในโปรเจกต์ทั้งห้าเรื่องนี้ปีหน้าหมดเลยหรือว่า
สองพันยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่หกพอแล้วนะ
จริงๆแล้วหนังเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่า รอเวลานั่นเองครับ ผู้พวกคนที่เขาจัดจำหน่ายเนี่ยเขาดูอะไรให้เนี่ย ขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับหนังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ห้าเรื่องที่เปิด
เราจะดูเรื่องไหนก่อนในปีหน้า
โอ้อยากอยากให้ติดตามครับ แต่คิดว่า Behind the Screen เนี่ยได้ดูปีหน้าแน่นอนนะครับ มันแอบในจอก็ปีหน้าแน่นอนครับผมรวมทั้งทีเราสามเรื่องนี้ได้ดูปีหน้ากันแน่นอนครับผม
ไม่งั้นอยากให้ทั้งสองท่านเชิญชวน คนไทย มาดูหนังไทยเป็นยังไงบ้างครับฝาก
น้อย
พูดเลย
อ๋อ
ไม่ก้อยไหม
ครับ ก็
ก้อย
ได้ครับ
รู้เรื่องสุดแล้วนี่ต้องให้คนนี้
ใช่ผมพี่ก้อยช่วยหน่อย
ยังไงนะคะ
ให้
ให้ฝาก
ฝากให้คนไทยมาดูหนังไทยในโรงภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ จริงๆ เราก็อยากเชิญชวนทุกๆคนให้ให้มาดูหนังไทยในโรงภาพยนตร์นะคะไม่เฉพาะไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะหนังของเราค่ะแต่ว่า หนังของเราเนี่ยเอ่อปีหน้าได้ดูแน่นอนแล้วที่สำคัญคือมันจะเป็นพล็อตเรื่องที่ อาจจะไม่เคยเห็นในหนังไทยเรื่องไหนมาก่อน เพราะว่าเหตุการณ์มันจะอยู่แค่ใน setting เดียว วันเดียวคืนเดียว แล้วก็เป็นเราทั้ง เจ็ด คนหนังเรื่องนี้ค่ะขับเคลื่อนด้วยนักแสดงทั้ง เจ็ด คนนะคะ ก็อยากให้มาดูว่าพวกเราจะปล่อยพลังกันขนาดไหน แล้วก็บทเรื่องนี้จะน่าสนใจยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในโรงภาพยนตร์นะคะปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ